สวัสดีครับ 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 พี่รู้ว่าอันเนี้ย ของวุ้นนะ <laughs> ไม่ใช่ วุ้นเล่น
ผมขอ
วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่เมนูหมูคุโรบุตะหมูดำคุโรบุตะเหมือนเดิมนะครับผมและเมนูที่ทำวันนี้ก็คือ
ครับ อะไรครับพี่กิ๊ก
ปอเปี๊ยะญวนหมูคุโรบุตะนั่นเอง
อ
ใช่ก็นี่เราก็มีแป้งปอเปี๊ยะของเวียดนามของยวนที่เขาก็จะมาแข็งๆแล้วก็เอามาแช่น้ำอุณหภูมิปกติเพื่อให้มันอ่อนตัวลงอ้าวเริ่มต้นแน่นอนเรามีส่วนผสมนะครับ
ืม ครับ ครับ
หมูยอกุนเชียงทอดทอดไปแล้วเรามีปูอัดเรามีผักต่างๆสุดแล้วแต่ชอบว่าใครชอบผักอะไร
ครับ ครับผม
นะฮะน้ำจิ้มก็เหมือนเดิมหัวไชเท้าแล้วก็แครอทแล้วก็ยังมีน้ำจิ้มก็เหมือนทำน้ำจิ้มทะเลแหละแต่ว่าเราใช้พริกแดง
แครอท ครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาหมูคุโรบุตะของเรากับซอสปรุงรสหรือจะเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้
อ่าฮะ
มาที่เตา เสร็จนะฮะแกะหมูของเราอันนี้ไม่ใช้น้ำมัน
เอ้าแล้วมันไม่ติดกระทะฮะ
ไม่ติดครับแล้วหมูเองมันก็มีไขมันอยู่ในตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องการหมูที่ซับน้ำมันมากเสร็จปุ๊บเราก็เอา
อ๋อ ครับ
สัก2 ช้อนโต๊ะ
อันนี้ใส่เพื่ออะไรฮะ
ใส่ลงไป ปรุงรสครับให้หมูของเราเนี่ยมีรสชาติถ้าชอบก็สามารถใส่พริกไทยดำบดได้เลยพี่บอล ออกแล้ว <laughs> หมูเราก็ดูให้สุกพอดีพอดีนะฮะ เอาละประมาณนี้
ลองชิมหมูได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่ ร้อนไหมพี่เป็นไงฮะรสชาติ
อืมเอาใส่จานแล้วกินได้เลยฮะ
ปึ๊บ <laughs>
อืม
โอเค ตอนนี้เรามีผักเรามีแตงกวา ผ่า รางอย่างนี้นะฮะก็เอาเม็ดออกด้วยการใช้ช้อนเราจะหั่นแตงกวาเป็นแบบว่าเป็นเหมือนท่อนๆพี่ทางยาวพี่บอลก็สามารถนี่ได้เลยครับหั่นหมูยอครับแบบนั้น
โหสบายมาก
ได้เลยครับผม
ทำแบบนี้ป่ะฮะอย่างแบบนี้
ทางนี้ฮะทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็เดี๋ยวใช่
ผมลองดูว่าจะรู้หรือเปล่า
<laughs> ใช้มีดแล้ว โอเค
<laughs> นี่ปูอัดนี้มาใส่อะไรฮะเนี่ย
ใส่ในปอเปี๊ยะด้วยครับ มันจะหมดนะครับ <laughs> ถ้าไปกินไปนี่มันอร่อยนะพี่นะ
ครับผม
ป่ะเสร็จประมาณนี้
ฮะ
เนี่ยเจ้าปอเปี๊ยะของเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมเอาแตงกวาวางก่อนปั๊บ
ครับผม
ตามด้วย หมูยอใช่ไหม
ครับ
ปูอัดแล้วก็ ฉีกๆใช่แล้วหมูนะฮะลงมา
อ๋อฉีกเป็นเส้นๆครับ
จะเรียงยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบเลยผักสลัดต่างๆนะครับใส่เข้าไป
ครับ
ใส่กุนเชียงหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ ครับ ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
สวยงาม
ทีนี้
แล้วก็ทำการหั่น
อ๋อ ต้องหั่นด้วยพี่
ครับ แล้วก็จะมาวางนะครับ น้ำส้มสายชูกับน้ำตาลที่เราต้มไปด้วยกัน
ที่กินขนมจีนใช่ไหม
นะฮะ
โอ้ย
ชอบน้ำจิ้มมากเลยพี่
เดียว ครับผม
ปั๊บมา โอเค พี่บอลซัดเลยครับ ผมไปแล้วนะ
เป็นไงครับ
มันอร่อยเนาะ
อ้าว เขาชาคิด
วันนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่บอลมากสนุกมากอยู่ด้วยกัน2วันขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่กิ๊กครับ
แล้ววันนี้ทางรายการนะฮะเราก็มีเครื่องครัวไมเออร์เครื่องครัวเพื่อสุขภาพมามอบให้
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
ครับ และแน่นอนครับก็ต้องขอขอบคุณครัวปูน360จากบุญถาวรเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามชมรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจครัวแล้วแต่คริตทาง facebook.com/ ครัวแล้วแต่คริตเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่กรุณามาเป็นแขกรับเชิญ
ครับ
ลองดูครับพี่ยก
พี่โด๊ลองกินดูครับ
มันอร่อยมาก
โอ้ยมันวิเศษ
<laughs> แต่ว่า